รีวิวค่าอาหารใน myanmar yangon ข้าวผัดไข่ในห้างราคา สองพันแปดร้อย จาร์ด อร่อย หม่าล่าสำหรับ สองคน สองหมื่นสามร้อย จาร์ดใหญ่มาก ดูดิ ชาไทยเย็น สี่พันห้าร้อย จาร์ดข้าวราดแกงถาดนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน จาร์ดปลาทั้งตัวครับ ผัดหมู ข้าว โยเกิร์ตในห้าง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย จาร์ดเครปพริกเผาไก่หยอง แปดพัน จาร์ดไก่ปิ้ง สองร้อย จาร์ดไส้กรอก แปดร้อย จาร์ดชาบูทั้งหมดนี้ สองหมื่นสามพัน จาร์ดโรตี ห้าร้อย จาร์ดมะนาวที่ตลาด หนึ่ง ลูก สองร้อย จาร์ดข้าวสารที่ตลาดเริ่มต้นกิโลละ สี่พัน จาร์ดไข่หนึ่งฟอง สี่ร้อย จาร์ดไข่เป็ด ห้าร้อยห้าสิบ จาร์ดน้ำหนึ่งลิตร ห้าร้อย จาร์ดเครื่องดื่ม หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ จาร์ดเครื่องดื่ม สองพันเก้าร้อยห้าสิบ จาร์ดไข่ไก่ สิบ ฟอง สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ จาร์ดน้ำมันพืช หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย จาร์ดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หกร้อยห้าสิบ จาร์ดปลากระป๋อง สองพันสองร้อย จาร์ดน้ำหนึ่งลิตร สี่ร้อยห้าสิบ จาร์ดเรทแลกเงินธนาคาร หนึ่ง ดอลลาร์ เท่ากับ สามพันห้าร้อยสามสิบห้า จาร์ดแลกเงินที่ไทย สี่พันแปดร้อยหกสิบแปด จาร์ดแต่ต้องจองเข้าไปก่อน